ว้าว ดูต้นนี้ดิ ดูดอกของเขาสิทุกคน ดูดอกเขาสิคะทุกคน ว้าว เกิดมาออกดอกมาแล้วกี่ปีเนี่ย เพิ่งจะเคยเห็นนะคะเนี่ยทุกคน ดูดิคะ มันไม่ได้สูงขึ้นไปนะคะ มันก็จะโค้งงอลงมาเหมือนเป็นไอเนี่ย เหมือนเป็นซุ้มเหมือน สวยดีอะแปลกดีอะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันค่ะทุกคน ไปดูรูปพรรณสันฐานใครรู้ช่วยบอกทีค่ะทุกคน แต่ว่าต้นนี้ที่บ้านนุ้ยก็มีนะคะทุกคนต้นเบ้อเร่อเลยที่บ้านนุ้ยอะแต่ไม่เห็นจะมีดอกมีดวงอะไรแบบนี้เลยอะ แปลกดีอะ อากาเว่เหรอ เหมือนจะเป็นอากาเว่นะ แต่นุ้ยก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆค่ะทุกคนไปเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ดูเห็นไหมคะ สวยดีเนาะ เนาะ แปลกดีอะสวยดีอะเหมือนจะเป็นมงคลเนาะ เพราะว่ามันอยู่ตรงสนามกอล์ฟนะคะ ทุกคน อยู่ทางเข้าสนามกอล์ฟค่ะทุกคน ใครรู้บอกหน่อยค่ะทุกคน อะไรต้นอะไรเอ่ย